โอ้สวัสดีครับพี่โอเล่ มาซื้ออะไรวันนี้
สวัสดีครับ โอ้ซื้อ
เมนูเยอะเลย
นี่ครับ
มาจ่ายตลาดครับผม
ซื้อปลา ซื้อปลาซื้อ
มีผักมีปลา มีเนื้อวัว
เนื้อวัวซื้อ
มีหมูกระทะ
ลาบครับวันนี้มีแขก
ทำไมซื้อเยอะจังพี่วันนี้
วันนี้จะมีครับแขกมาครับ
โอ้ดารามาวันนี้
แขกมาทีมงาน
มาถ่ายเพลงเนาะ
เกี่ยวกับเพลงครับทีมงานมิวสิก
มาแต่ใส่อีก ไอ้บ่แมนเสียใจได้ใส่มาเจ็บครับนี่รถ
ซื้อปลาอีกครับ
ผักเยอะเลย ไปซื้อข้าวซื้ออะไรเนาะหลายอย่างอันนี้มาซื้อปลาครับปลาไปเผา
หลายอย่างอยู่ครับ
ปลาไปเผา เอาเดี๋ยวรอติดตามกันครับ
ครับ
ท่องเมนูก่อนลืมอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เยอะโอ้นี่ครับ
เฮ้ย
เตรียมเลยวะ
<laughs>
เกือบครบละเหลือปลา
เหลือปลาแล้วก็ไปซื้อหมูกระทะเนาะครับเนาะ
พริกป่น
หมูทะ5ชุด
หมูทะอีก5ชุดครับ
แขกเยอะครับวันนี้แขกเยอะทั้งทีมงานกกแต้เรคคอร์ดแล้วก็ทีมงานของต้องเตครับผม
แจ้แล้วก็ทีมงาน ต้องเต
มือแดงก็อาจจะถ่ายคลิปเล็กๆน้อยๆเป็นบรรยากาศครับถ่าย
ครับ
อันนี้ไปก่อนตัวอย่าง
นี่อะไรเนี่ยไปกินไหม นี่ครับโตเกียวดอกกระเจียว
ดอกกระเจียว กินกับป่น
ชัยภูมิป่ะทุ่งดอกกระเจียว
ใช่ใช่
บ้านเจ้าอ่ะอย่างนี้ป่ะ
ครับ กินกับป่นนี่อร่อยมากเลย
เห็ดเพาะ
เห็ดเผาะก็มี
โอ้ก็มีเนาะโอ้
ไม่มีเวลาทำเนาะ
ผัด
ต้องกลับไปให้อาหารไก่อีกนะเนี่ย
เห็ดเพาะ
ทำไก่หลับแล้วป่ะเนี่ย <laughs> ครับผม
<laughs> จริงป่ะ ให้อาหารไก่เหรอ
เอาครับรอติดตามกันครับผม
ครับ
มวนปะไดมือแรง มาห่อรถแล้วครับของห้องกับเยอะแยะครับกับแจ่มมือแรงกับเขา <laughs> เยอะ ข้างหน้าก็มีครับมีเนื้อวัว
ครับ
มีเนื้อวัว นี่ก็เป็นน้ำเครื่องดื่ม
เดี๋ยวโซเฟอร์ขอกินน้ำครับ
ฮะ เหนื่อยเลย
เหนื่อยครับเดินตลาด
ไปส่งแม่เนาะไปหลายที่
ครับมาที่วันนี้ครับ
วันนี้มีเพลงใหม่ครับเขามาอัด MV เพลงใหม่เนาะครับเทคแคร์ครับเป็น คนบริการ
กิน
ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ <laughs> ครับคอย take care ดูแลแขกมานะครับแขกไปให้มากับเป็นไฟ บริการครับซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อกับแกงเฮ็ดสู้เขากินครับต้อนรับเข้ามา เป็นอย่างดีครับเหนื่อยเลย <laughs> ไปเลยแล้วกับเมื่อยนะครับเรายาง โอ้บรรยากาศที่หูนเขากับคนหลายครับคน
ครับ
เดี๋ยวจะ
ตลาดสดครับ
ครับผมเดี๋ยวจะไปซื้ออะไรอีกนะ
หมูกระทะครับ
ยังอีกอย่างหนึ่ง
หมูกระทะอีก
5 ชุด
ชาบูครับ5ชุด
5 ชุด ครับผมเป็นอย่างสุดท้าย กลับไปก็ต้องไปเฮ็ดเวียกจังหน่อยครับเกี่ยวไก่อีกจังหน่อยมันค่ำแล้วดิ สงสัยคนอื่นเฮ็ดแทนเรามั่งปะ
แค่แล้ว
วุ่นๆครับวันนี้ก็มีคนมากับธรรมดาครับ ไปครับไปซื้อหมูทะกัน
เขาตั้งแค่ครัวนั่นแหละ
ครับผม ปรึกษากันครับสิเอาชาบูหรือเอาหมูกระทะ <laughs> แต่ว่ามาเป็นแบบย่างเนาะ แบบย่างมันอร่อยกว่าเนาะ
เอออยากย่างกระทะดีกว่าวันนั้นอร่อยดี
ครับผม นี่ก็จะไปซื้อร้านนี้งามๆพี่น้องอยู่แถวถนนกลับบ้านเฮานี่เขาเดินว่าร้านอหย่างก็ไอดินเนาะ
ไอดินกลิ่นนา
ครับผมบรรยากาศร้านพอดีดีเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ว่าสิมานั่งกินอยู่ร้านก็ อันตรายครับช่วงนี้ครับเก็บโต
เก็บตัว
อยู่ฟาร์มไก่อย่างเดียวครับ บรรยากาศยามแลงก็เย็นสบายขึ้นมาจักหน่อย ใกล้ถึงหรือยังนี่ใกล้ถึงแล้วมั้ง
เนี่ยน่าจริงครับ
ร้านสวยงามมากเลยครับ เขาเห็นร้านงามนะคนเยอะ
ร้านสวยน่านั่ง
คนหลายเลยครับถ้าเป็นมื้อปกตินี่ ร้านน่านั่งหาครับคันมันบ่เป็นโควิดเนาะลูกค้าเพิ่นเต็มทุกมื้อเลยครับคันบ่เป็นโควิด บรรยากาศดีมาก
ไหนไม่รู้เนี่ย จอนู่นหรอ
โอ้ น่านั่งเนาะ แต่ว่านี่ครับผมไอดินกินงาน
ไอดินกินน้ำครับ จวด
มีจวดไหม
<laughs> ไม่มีเติมเอง
จวดเอง
เติมเอง
แล้วลงไปสั่งที่ไหนครับนี่
นี่แหละ
อ๋อไปสั่งมาครับจัดเต็มครับพี่น้องจัดเต็มจวดอย่างเดียวน้ำแข็งหมูทงหมูทะเขาเรียบร้อยเนื้อหมูเสร็จอาหาร เฮ้ยอาหาร ครบ ไปกลับบ้าน หอมกินดินนาว่าสิทายถูกน้ำไปไฟดับ <laughs>
ไม่เป็นใจแล้ว
ไม่เป็นใจเลิกไม่ดี แกล้งเราหรือเปล่าวะเนี่ยฮะ อุตส่าห์มาอุดหนุนตั้งเยอะ
อัน
ไปครับกลับตรงนะ กินข้าวแซ่บๆน้ำกันมื้อแลงครับผม หาเนื้อเขา ย่างปลา
หาเตรียมของครับ
เผาปลาครับผมเผาปลาต้มปลาลาบปลา ย่างเนื้อ กินข้าวแซ่บๆน้ำกันครับสักครู่ เวลาเหลือ1 ชั่วโมง เชฟกระทะเหล็กครับมื้อนี้เชฟกระทะเหล็ก ทำจากเมนูมื้อนี้เพียง
กระทะลูกครับตอนสามเมนูครับผม
3 เมนูเนาะ
ครับผม
อะไรบ้างครับ
ต้มปลาลาบปลาแล้วก็ย่างเนื้อครับ
ทางเนื้อ
เอ้าสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่
ผู้ชำนาญการ
ผู้ทำการ
เดี๋ยวผมเป็นลูกมือดีกว่า
ตามถั่วอีกนะ
มาเลยครับเด้อต้มปลาลาบปลากันครับ
ตามถั่วอีกเด้อ
มันนี้ก็ได้เลยครับซูชิครับวันนี้ซูชิผมมาแล้วครับ
ต้มปลาลาบปลา
ซูชิเลย
ลาบเนื้อนะครับเนาะ
ชาบู
ซาบูเพชรบอกพี่ครับ ซาบูครับซาบูพี่น้องครับมาเลยครับจวดจวดครับผม เนี่ยเขาใส่ไงไม่รู้
นี่ก็เป็นเนื้อนะครับเนาะ วันนี้มีเวลา1
ครับ
ชั่วโมง
ตอนนี้เหลือ99เฮ้ย59นาที
ครับผมอันนี้เป็นเนื้อเสือครับ ย่าง หมักย่าง
วานไป
ใส่พริกไทยหลายๆเนาะ
เนื้อเสือบ่
เนื้อเสือมาแต่ใส่
นี่ดิ
ฮะ
เขา
เอามาแต่ใส่เนื้อเสือ
นี่ปลา
เขาใหญ่เขาใหญ่
แพครับข้างหลังครับ
เขาใหญ่ครับ
เขาใหญ่
ว้าไปได้หอนเนื้อเสือบ่ติมึงโอ้แน่นอนอีหลีว่ะ
เออ เนื้อเสือจากเขาใหญ่เลยอะ เสืออะไรอะ
พริกไทยเอานี่พริกไทยได้ใช่ไหม
เสือชีต้าหรือเสือ
ได้
พริกไทย
เสือยังเสือแมวบ่ อยู่นี่ก็เสือเขาแห้งเลยเด้อ
ใครบอกว่าทำงานยังกับเสือชีต้า คิมเนี่ยบอก
แม่นบ่เห็นงานบ่แม่นเลย
แมน แมนว่าโซ่ถืออยู่ดิ บูเวลาไม่มองทำงานอย่างเสือชีตานะ
แม่นบ่หมด มึงสิเฮ็ดหยัง
แหล่แหล่ครับอาจารย์ครับ
58 นาที
เหลือ58 นาทีนะครับอาจารย์
คือแม่นแล้วเท่านี้แหละ
มันคือสีบาง เขาแล่ไปที่สี่ที่อย่าง
เออได้ เอาคือบ่อย่างเหมือนนั่น
ย่างพอดีได้บ่ มันหนาพอดี
จีนาได้
บ่นะ
หนาอยู่บ่
มันจะมีเดียม
หนาหนาหนา
มีเดียมแหล่
เอามีเดียมแล่นี่แหละ
เรียบเรียบเรียบ
หมักเลยพี่ เครื่องใส่อะไรมั่งย่างแบบนี้ ตัดสักนิดนึง
ครับเหลือ
เวลาเท่าไหร่แล้ว
57 นาที
57 นาที
อย่าเลิกเด้อ
ฮะ
อย่านวดเลิกเด้อ ห้ามนวดเลิกนะ
น้ำมันหอย
ใส่ลงไป
ใส่ลงไป รสดีใส่ว่ารสดี
น้ำย่างใช่ไหม
ได้แล้วเนาะย่าง
ใส่เอาน้ำมันมาหน่อยดิ
น้ำมันนี่นะมันเดี๋ยวเราใส่น้ำมันหอยนะ
มันจะไม่แห้งไง
โอเคโอเคโอ้หลายเสียบผลเลย
เชฟกระทะเหล็กได้มื้อนี้
กระทะเหล็กไปอีกเลย
เชฟกระทะเหล็กประเทศไทย
ไหนนะรสดีครับผม
เห็นนัวลงได้
พอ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 สุดยอดเลยครับผม
ถูกมือหนังสุดหลายแท้
ครับผม
ปลาย่างปลาใช้ปลา
กระเทียมใส่ไหมกระเทียม
เกลือบ่มีอ่ะลืมซื้อเกลือ
เกลือนี่เกลือนี่เป็นถุงอันเนี้ย เนี่ยถุงอันเนี้ยอย่างเงี้ย
เกลือใส่
เอาลืมไปถ่ายกับไก่อ่ะ
เอาเทเทเทเห็นไหมเทเทเทหมักแค่นี้เลย
เกลือด้วยนะ
เกลือ
โอ้สวยดี
โอ้
ว้ายบริกิบริแดก
มาครับ
ว้าวว้าวว้าวเออ
อันนี้เป็นเกลือนะครับเนาะ เฮ้ย
ระวังขีบไปเลยครับระวังขีบมันแน่มันอยู่ตามมือ
มาอีกนี่
ใช้เลยก็จะสีบอสใส่เลยไหม
ฮะ
ใส่เลยก็จะสีบอส
ใส่เลยเขาใส่
โมบาดีกันเลย
เหลือสี่วะมีงดสี่ โอ้เรียบร้อย
นี่ยังไงนั่น
ปลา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 
มาร์กเลยจังสันเลยบ่
บริมา
บ่เดี๋ยวไอ้นั่นจังสันเลย
เกลือเนาะเรียกเกลือโอ้
มีเวลาน้อย
ไฟจะบ่ติดอยู่ ยังบ่การเลย
ฝากก็ฝากครับผมเวลาหน่อยครับ
โอเคย่างเลยครับพี่
โอ้หนาวโอ้โหลูกหนาว
เพชรไฟคอย
อ่ะเดี๋ยวเรามาดู5 ทีสุดท้ายนะ
มันก็สินิ่มเนาะมีเดียมแรพี่
ครับเดี๋ยวเรา
ข้างนอกมันจะไหม้หน่อยๆแล้วก็ข้างใน
น้ำต้มเนี่ยอะไรบ้างใส่ผมนะ
เอาครับรอติดตามตอนเสร็จแล้ว
เขากินใน
ครับผมถ่ายติดตามนะครับเด้อตอนต่อไปครับผม
โอเคครับ
โอ้มา ห้องแล้วบอกพี่เล่
ห้องแล้วครับ
ห้อง
ห้อง
อันนี้ต้องหุก่อนนะนี่อันนี้หุ
หูหูนี่คืออะไร
คืออะไรครับพี่
แต่ภาษาไทยเขาเอ่ยอย่างนี้ หุแล้วก็ห่องเรียบร้อย นะครับ